สามลบหนึ่งได้เท่าไหร่
สอง
อ่ะก็เขียนสองนิ้ว อ่ะ ไม่เขียนแล้ว หนึ่งลบหนึ่งได้เท่าไหร่
ศูนย์
อ่ะตรงนี้เขียนยัง
เขียนแล้ว
สามลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่
สามลบหนึ่ง เหลือสอง
อ่ะก็เขียนสองแค่นี้
ศูนย์
ตรงนี้สอง เขียนด้วยจะได้จำได้สองลบศูนย์ เหลือ
ศูนย์
สอง
สอง
ศูนย์มันไม่มีค่า
อืม
สองแก้ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ สาม ลบไปหนึ่ง
สอง
อ่ะก็เขียนสอง ง่ายไหม แล้วทำไมทำไม่ได้ ข้อต่อไป สองลบศูนย์เหลือ
สองลบศูนย์เหลือสอง
อ่ะก็เขียนสองในนี้ สองลบศูนย์ เหลือ
ศูนย์
สอง
สอง
ศูนย์มันไม่มีค่า
อืม
สองแก้ สอง
โอ้ยเขียนในกระดาษ
ก็ตัวเองไม่ตั้งใจไง สอง พลาสติกให้ติ๊กถูกติ๊กถูกอะไรที่เป็นพลาสติกอ่ะ อันนี้เป็นพลาสติกไหม
ใช่
อ่ะก็ติ๊กถูกอันนี้ติ๊กสองติ๊กติ๊ก
อันนี้ใช่ไหม
ติ๊กอย่างเงี้ยติ๊กอย่างเงี้ยติ๊กอันนี้ อ่ะอ่ะ อันนี้ พลาสติกไหม อ่ะอันนี้ อันนี้
ติ๊กถูกใช่ไหม
อืมอย่างนั้นเลย พลาสติกไหม พลาสติกไหม
อืม
อืม อืม อ่าพลาสติกไหม อ่ะพลาสติกก่อนนี้ พลาสติกไหม พลาสติก yes อ่ะฮะ yes ก็เขียนตรงลงนี้โอเคไหม
โอ้เขียน
ง่ายไหม
ไม่ง่าย
ฮะ
ไม่ง่าย